พบพ้ออยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงแฮง ปั่นจักรยานน้อยเกือบบ่ไหวค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะบรรยากาศดีๆ มื้อนี้ มาดามแจ๋วมาเลาะท่งพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องแล้วกันมื้อนี้ หาเลาะเบิ่งว่ามีผักหยังให้เก็บแนวมื้อนี้ เอาลองมาเบิ่งกัน ลมแฮงกะดอพี่น้อง อากาศดีๆ มื้อนี้ 16 องศานะคะ สวิตเซอร์แลนด์ มาเก็บผักกะเดานำกันพี่น้อง สะเดานะคะ สะเดาป่าฝรั่งมื้อนี้ นี่กำลังออกยอดงามๆ อ่อนๆ พี่น้อง เก็บเปาะเก็บเปาะเอา นี่ค่ะ เอามาคือมีมดนำหั่น มดก็อยากกินผักกะเดาติ เอาออกไปซะก่อนสู ให้ข่อยซะยอดนี่ เอาให้มันโป่งขึ้นใหม่ นี่พี่น้อง งามงาม กำลังอ่อนๆ เลยค่ะ กะเดาอยู่ข้างทางเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ป่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง ป่าสวิตก็ได้ ประมาณนี้ล่ะ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง นี่เพิ่นก็ขึ้นหลายนี่ อันนี้ไว้ให้มดสา มีมดกินนำพี่น้อง ข่อยก็สิเก็บเอา ม่วนเก็บเอานี่ล่ะ ต้นอื่นก็มีอยู่ เอาแบ่งกันกิน ธรรมชาติกินนำ คนกินนำเนาะ สะเดาต้นหลังบ้านออกเต็มเลยนะคะ นี่พี่น้อง ยอดอ่อนๆ อยู่ เก็บจักหน่อยเนาะ เก็บเอาจักหน่อยสิ งามเลยพี่น้องจ้ะ สะเดากะใส่แทนสะเดาเด้อพี่น้อง เป็นสะเดาฝรั่งเด้อค่ะเด้อ โอ้ย กิ่งก็จะเอาได้เนาะ ที่สูง เบิ่งกองก่อนพี่น้อง กองแบบนี้อะ เก็บแบบนี้เอาพี่น้อง เก็บแบบไปละ อุ้ย หลุดปุ๊ดกระเด็นไปเลย <laughs> พี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ เป็นสะเดาฝรั่งเด้อพี่น้อง ที่เฮากิน ลวกกินแทนสะเดาแก้ขัด สะเดาบ้านเฮาไปได้เนาะ ใบเพิ่นกะ ยอดเพิ่นคล้ายกันอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ รสชาติขมๆ เด้อพี่น้องเด้อ คล้ายๆ กันนั่นล่ะ แต่ว่าบ่มีดอกค่ะ โอ้ ต้นดอกไม้ เสียงดังต้มๆ เนี่ยก็คือเสียงน้ำเด้อพี่น้อง น้ำในลำตะคองนี่ค่ะ สวยๆ เลยค่ะ น้ำลำตะคองนะคะ ก็ไหลปุดๆ ลงไปพุ้นพี่น้อง ไหลไปสะพานตรงนู้นเลยนะคะ สะเดาออกแล้วพี่น้อง อ่อนๆ เลย ผักสะเดากลางดอนนะคะ พี่น้อง เก็บผักกะเดา ไปลวกกินกับลาบเป็ดก่อนนะ ชวนเด็กน้อยอยู่ร้านกินลาบเป็ดก่อนนะ นี่พี่น้อง ต้นเพิ่นก็สูงคือผักกะเดาบ้านเฮาเด้อ เก็บเอาจักกำเนาะ ไปลวกพี่น้อง นี่กำลังสิเกิดใหม่อ่อนๆ อยู่ค่ะ ผักกะเดานะคะ รสชาติก็สิขมคือผักสะเดาบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกเพิ่นบ่เป็นคือกันเด้อ นี่พี่น้อง สะเดากลางดอน พอแตกใบอ่อนละเป็นพุ่มเป็นพวง โอ้ย ร้องเพลงพี่น้องฟังนำพร้อม นี่ค่ะ โอ้ย มันจะสูงแท้ สูงข้อยก็ปีนเอาเนาะพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ อยู่สูงอยู่นะคะ แต่ปีนได้บ่เกินความสามารถพี่น้อง ถ้าสิเก็บเนาะ เอาจักกำง่างพี่น้อง ไปลวกกิน แซ่บๆ เอามาเก็บผักกะเดานำกันพี่น้อง หม่องนี้เพิ่นออกใบใหญ่แล้ว ใบใหญ่ใบหนาแล้วนะคะ นี่ทางเข้าป่าพอดีเลยพี่น้อง นี่ยอดใหญ่ๆ เลย ได้หลายเด้ นี่ค่ะ ทางสวิสนี่อากาศร้อนก่อนหมู่ เลยมีผักเก็บก่อนหมู่ ออกก่อนหมู่พี่น้อง บางผักก็สิแก่แล้วเนาะ นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะ เบิ่งต้นเพิ่น นี่เป็นต้นสูงๆ ขึ้นไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ม่อนที่เพิ่นกำลังสิออกก็เป็นนี่แบบนี้ เป็นยอดๆ ออกมา จักผู้ใดหรอก เพราะว่าผักกะเดา ข้อยก็ว่านำ และแถมข้อยก็กินนำคือกัน คือเก่าพี่น้อง นี่ค่ะ ผักหลายอย่าง หลายๆ อย่างอยู่สวิสนี่กินได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพุ้นพี่น้อง ต้นไม้ดอกไม้งามบ่ ป่า นี่ก็เป็นป่าข้างทางพี่น้อง ต้นสะเดาก็ขึ้นเต็มนำหมู่นี่ล่ะ แล้วก็มาหาเก็บเอานำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทุ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นท้องทุ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นถนนของชาวนาเด้อพี่น้อง บ่แม่นถนนสาธารณะ ถนนชาวนาเพิ่น รถยนต์เข้ามาบ่ได้พี่น้อง เข้ามาได้แต่ของชาวนาเนาะ อันนี้ก็แนมลงไปทางฝั่งพุ้นก็เป็นภูเขา บรรยากาศงามๆ พุ้นล่ะพี่น้อง สวยงามเนาะ บรรยากาศดีอีหลีค่ะ พี่น้อง แบกจักรยานน้อยแทบบ่ทันคือเก่าพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ คะน้าแหม ยังออกให้ข้อยเก็บอยู่พุ้นน่ะ เบิ่งก้านเพิ่นพี่น้อง โอ้ย ยังงามๆ อยู่ค่ะ ออกมาให้เก็บอยู่ ข้อยก็จอดรถเก็บเหมือนตัวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพุ่นน่ะ สวยๆ อ่อนๆ อยู่พี่น้อง ไปสิเก็บเนาะ อันมาขี่จักรยานน้อยเล่นซื่อๆ พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิบ่ถ่ายแล้วล่ะ อดบ่ได้พี่น้อง นี่ ต้นบักใหญ่คือเก่าพี่น้อง เห็นบ่ มันก็ยังงามอยู่เนาะพี่น้อง บ่เก็บได้จั่งใด ของฟรีแหม มักคักข้อย พี้ก็ต้นหนึ่งพี่น้อง งามๆ อยู่ นี่ยอดเพิ่น ไม่ให้เก็บได้ยังไงล่ะคะเนาะ เก็บอีกก่อนพี่น้อง งามอยู่ ยอดอ่อนๆ อยู่ค่ะ สวยๆ ค่ะ ลมแฮงๆ พี่น้อง มื้อนี้ดังอยู่เว่อๆ อยู่ ไปเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้มีแต่เป็นดอกแล้ว บ่เอา บ่เอา ป๊าด พี่น้อง แหนงยังอ่อนอยู่เสย เอา เก็บเอาเนาะ แหนงใดอ่อนข้อยก็สิเอาคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ข้อยสะออนเนาะ มันขึ้นมาอยู่พี่น้อง ขึ้นมาให้เก็บอยู่นะคะ โกโก้ เก็บรอบต้นพี่น้อง ต้นใหญ่ให้ ให้เก็บอยู่เรื่อยๆ อยู่พี่น้อง อยู่คนบ่ได้ไถก็เก็บได้เนาะ นะพี่น้อง โอ้ย นี่ไปนึ่งได้นี่ งามคัก กำบักใหญ่ กำลังสิเป็นดอก ยอดอ่อนๆ พี่น้อง พี่น้องจ้า มื้อนี้มาท่งใหม่ พี่ขี่จักรยานน้อยมา มาพ้อ ท่งป่าส่วนมากอยู่นี่ก็สิเป็นป่าแบบนี้ล่ะพี่น้อง มีป่าหัวไชเท้า มีป่าผักคะน้าพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิขึ้นเป็นดอกแล้วเนาะ เอ้ย ยังมีให้เก็บบ่ เอา เฮามาเลือกเบิ่งพี่น้อง ยังสิพอมีให้เก็บบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันก็สิเป็นต้นแบบนี้ขึ้นมาแหละ อันนี้ก็หัวไชเท้า อันนี้ก็ผักคะน้า โอ้ ยังเขียวๆ อยู่ ยังมีให้เฮาเก็บอยู่พี่น้อง นี่กำลังยอด แต่ว่าก็ยังเป็นยอดใบแบบใบอยู่พี่น้อง ยังมีให้เฮาเก็บอยู่ ก็หลายอยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่ นี่ ยอดอ่อนๆ เพิ่นก็ยังมีอยู่นี่ เก็บแล้วพี่น้องเนาะ เก็บ เก็บ เอายอดอ่อนๆ มันพี่น้อง ไปให้คนหนึ่งใส่ปลาให้กินเนาะ ได้บ่อ่อนเฮาก็บ่เอาแล้วเนาะ นั่นน่ะพี่น้อง ยังเขียวๆ อยู่ต้นเพิ่นก็ได้ นี่ค่ะ เลือกเอาพี่น้อง กิ่งใดสิเอาได้เนาะ เอาต้นมันอ่อนๆ จังซี้ค่ะ พี่น้อง นี่ก็ป่าคือกันนั่นล่ะกับพี่น้อง ก็ไปหลายป่าในสวิตเนาะ หัวไชเท้าก็ได้ เห็นบ่คะ อันนี้เพิ่นเป็นดอกเด้อค่ะ ดอกเพิ่นจะขึ้นแบบนี้ล่ะ สวยๆ เลยค่ะ เบิ่งหัวเพิ่น แต่เสียดายเนาะ เขาเจ้าบ่กินพี่น้อง ปล่อยให้มันเป็น อันหัว เป็นดอกขึ้นใบไหม อันนี้ย่างเลาะเบิ่งนำกัน ย่างหาเอาล่ะพี่น้อง ยามมันหลายก็หลายหลายเด้พี่น้อง ยามมันแก่แล้วก็บ่ค่อยมีเด้ นี่ ต้นนี้ยังงามอยู่ เอาได้อยู่ นี่อ่อนๆ อยู่นี่ ยังหักได้อยู่ อันใดแก่เฮาก็บ่เอา สิเอาแต่ยอดอ่อนๆ มัน จังซี้ค่ะ เอาไปนึ่งใส่ปลา ก็ยังแซ่บอยู่พี่น้อง ยอดอ่อนๆ แบบนี้ มันสวยๆ อยู่นี่ค่ะ อ่อนเลย อ่อนเลยค่ะ อีกยอดหนึ่ง แบบอ่อนๆ เลย หักเลย ยังหลายอยู่พี่น้อง ท่งนี่ เอ้า ข้อยเฮ็ดยอดนั่นมันหักซ้ำ เป็นหยังดอกเนาะ เดี๋ยวให้มันใหญ่ นั่นน่ะพี่น้อง เก็บจังซี้ก็ได้เป็นกำกับ มันมาดอกแหนงมันเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ ขึ้นมาแบบนี้ นี่ ซ้ำเป็นยอดแหนงเพิ่นนั่นล่ะ นี่ ยอดยังงามๆ อยู่ อ่อนๆ ค่ะ แบบนี้ล่ะ เก็บเอา เสียดาย ปล่อยให้มันแก่พี่น้อง มาดามแจ๋วบ่ได้มาฝั่งนี่แหม ไปเก็บแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง คิดว่าบ่ได้มาไกลน่ะนะ แถวบ้านมันก็หลายอยู่ มื้อนี้ผัดปั่นจักรยานมาไกล แก่แล้วบ่นี่ แก่ก็บ่เอา หาต้นไม้พี่น้องหลายกะดอก ฝั่งนี้ก็ยังงามอยู่ หลายค่ะ มาเอาดอกแหนงหน่อยเพิ่น อะไร ใส่ต้น จอบดูต้นนี้ซิว่าเป็นยังไงบ้าง ยอดก็ยังอ่อนๆอยู่ อ่อนบ่ อ่อนก็บ่เอา นี่ เอาดอกที่อ่อนแบบนี้เนาะ ฝั่งนี้อ่อนบ่ อ่อนอยู่ หลายพี่น้อง สำหรับมาดามแจ๋วก็สิเก็บอันแต่ผักที่มากินเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิว่าเก็บแต่ผักเก่าๆหั่นละว่าซั่น ก็ซ่างเถาะเนาะ เพราะว่าข้อยมากินน่ะนะพี่น้อง ข้อยก็เลยเก็บ เก็บไปบ่กินก็จักสิเก็บไปเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเก็บแต่ผักที่เฮามากิน โอ้ หลายอยู่พี่น้อง ต้นนี้ก็หลายนะ งามๆอยู่ แม่นเข้าไปเบิดพี่น้อง เอา เก็บเอาอย่างละเล็กละน้อยบัดนี้ เอาอย่างละกำสองกำ เอาไปหลายก็กินบ่เบิดพี่น้อง พามาเบิ่งป่าเบิ่งอันนี้คือเก่าพี่น้อง อันนี้มาไกลกว่าเก่าพี่น้องพุ้นนะ มาอย่างไกลเลย ขี่จักรยานนี่ล่ะพี่น้อง มันก็ไปได้ไกลเติบอยู่ โอ๊ย ข้อยสะออนหัวไชเท้าพี่น้องเบิ่ง จักรยานน้อยนะคะ ใส่จักรยานหน่อย เอามาเก็บนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปแวะไปเอาสะเดาอยู่ บรรยากาศหน้านี่ก็งามงามพี่น้อง ขนาดป่านาเหียก็ยังงามเบิ่ง สวยงามอีหลีค่ะ ดอกสารพัดดอกออกเนาะ เต็มเข้าไปเบิดพี่น้อง สวยงาม พี่น้อง นี่ก็ต้นสะเดาเด้อ ต้นบักใหญ่พี่น้อง แต่ว่าขึ้นเอาเพิ่นบ่ได้เด้อนี่ เพิ่นอยู่สูงแฮงพี่น้อง ต้นใหญ่ต้นโตคือกันกับบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้อง เกิดอยู่ในบริเวณบ้านนี่เนาะ เกิดนำบ้านเฮือนคนคือเก่าพี่น้อง เอา มื้อนี้มาดามแจ๋วก็มาทักมาทายพี่น้อง แค่นิดๆหน่อยๆเนาะ เอาบรรยากาศอยู่สวิตมาฝากพี่ตอนน้องค่ะ กับจักรยานน้อยคู่ใจเลาะล่องไปมื้อนี้ บ่ได้หยังหลายพี่น้อง ไปเก็บผักกัน เก็บผักสะเดามาฝากหน่อยนึงเนาะ ไปเอาบรรยากาศข้างนอกมาฝากกันซื่อๆค่ะพี่น้อง เอาลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อ พ้อกันจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า